กับปลาดุกปิ้ง สบายแล้ว มื้อเช้า มื้อเช้าเกือบเที่ยง มื้อเช้า 5 โมง 5 โมงเช้า สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็นี่นะครับ 453 กิโลกรัมครับ 453 กิโลกรัม รอบนี้นะครับ แต่เผอิญว่ามีพี่ชายนะที่รู้จักกันนะครับ ขอแบ่ง คนที่ขายด้วยกันนะ ที่ผมหมด ผมไม่เอา แก <laughs> แกหมดแกมาเอาผม ก็คือแบ่งปันกันไปนะครับ ไม่ให้ใครขาดรายได้นะครับ ใครหมดก็ไปเอาของคนนั้นนะ สลับกันไป ขอแบ่งสัก 100 โลนะ ขอแบ่งสัก 100 โล แต่เอาสามมัดพอ <laughs> ให้สักสามมัดพอ เพราะที่แล้วผมก็เอาแค่สามมัด พอได้อยู่บ้างสามมัด มัดละ 20 กว่าโลนะครับเนี่ย น่าจะได้สัก 70 ได้อยู่ 70 โลได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเอามัดใหญ่ๆ ให้ วิ่งมาก็ไกลนะ <laughs> โอเคนะครับ ถ่ายให้รอบ ถ่ายให้ชมรอบๆ เลยนะครับ นี่นะครับ อ้อยอายุ 10 เดือนนะครับ อ้อยอายุ 10 เดือน แต่ว่าทำไมถึงคั้นได้ เพราะว่าลอกกาบ ลอกกาบแดดส่องรำนะครับ นี่คืออ้อยอายุ 10 เดือนนะครับ นี่ เห็นไหม อ้อยอายุ 10 เดือนนะ แก่ <laughs> แก่แล้วนะครับเนี่ย เห็นเปลือกไหมครับนี่ ดูเปลือก 10 เดือนแต่แก่แล้วนะครับเนี่ย คั้นได้แล้ว หวานปี๊ด ไม่ต้องห่วง คั้นได้ถึงปลายนะครับ แต่ตัดปลายออกนะครับ ตรงไหนที่มันเป็นปลายที่สำหรับปลูกก็คือแกตัดออกแล้ว เอาเฉพาะที่คั้นได้จริงๆ นะครับ นี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขับรถกลับบ้านก่อนนะครับ โอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ตอนนี้ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ 3 ของวันนี้นะ ถ้าผมจะลงนะครับ คลิปที่ 3 คลิปที่ 4 วันนี้น่าจะได้หลายคลิปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ